ผมได้รับมรดกร้อยพันล้าน เรื่องบันดาลใจที่ให้ผมประสบความสำเร็จ กดติดตามเพื่อรับความมั่งคั่งจากผมด้วยครับ บทที่ สามร้อยยี่สิบหก ผู้จัดการเจิงหยิบโทรศัพท์ให้กับหงฮาพร้อมกับพูดว่า ท่านหงฮาประธานเฉินถามหาคุณ ท่านหงฮาหยิบโทรศัพท์มา เฉินจื้อข่ายก็ได้ตำหนิทางโทรศัพท์ว่า หงฮานายเป็นอะไรไป นายกล้ามาหาเรื่องในที่ของฉันเลยงั้นเหรอ แถมยังจะตีคนของฉันอีก นายจองหองไปหรือเปล่า หงฮากล่าวอย่างจริงจังว่า ผู้จัดการเฉิน ไม่ใช่ว่าผมมาหาเรื่อง แต่เป็นหลิวหมิงต่างหากที่ทำให้ท่านอาจารย์เย่ต้องขุ่นเคือง แถมผู้จัดการเจิงของพวกคุณยังกล้าช่วยหลิวหมิง สั่งสอนท่านอาจารย์เย่อีก คุณคิดว่าควรทำยังไงดีล่ะ เฉินจื้อข่ายโพ่งถาม ท่านอาจารย์เย่ เย่เฉิน อาจารย์เย่นะเหรอ ใช่แล้ว นอกจากเขาจะมีอาจารย์เย่ไหนอีก หงหายิ้ม เฉินจื้อข่ายตกใจไปชั่วครู่ ไม่คิดเลยว่าสุนัขของตนจะไปกัดเจ้านายของตัวเอง ดังนั้นเขาจึงรีบพูดทางลัดในทันที หงหา นายเปิดลำโพงที ท่านหงหาเปิดลำโพงในทันทีก็ได้ยินเสียงคำรามของเฉินจื้อข่าย เจิงตาเฉียน นายมันไอ้คนนอกคอก ทำไมนายถึงมีตาแต่หามีแววไม่ ทำให้อาจารย์เย่ขุ่นเคืองได้ นายไม่อยากมีชีวิตแล้วใช่ไหม เมื่อเจิงต้าเฉียนได้ยินเช่นนั้น ก็ตกใจจนขาทั้งสองข้างสั่นระริก ผู้จัดการเฉิน ผมไม่รู้ว่าเขาคือท่านอาจารย์เย่ เฉินจื้อข่ายดุว่า คราวนี้แซหาเรื่องเองนะ อย่าหาว่าฉันไม่มีเมตตา เมื่อพูดจบเขาก็พูดว่า หงฮา ท่านอาจารย์เย่บอกว่ายังไงบ้างนะ ท่านหงฮาจึงกล่าวว่า สิ่งที่ท่านอาจารย์เย่ได้บอกก็คือให้ไล่เด็กคนนี้ออก จากนั้นให้รีบออกไปจากจินหลิง หากเจอแม้แต่อีกครั้งเดียว ก็จะต้องสับให้เละเลย เฉินจื้อข่ายเลยพูดในทันทีว่า โอเค งั้นนายช่วยฉันหน่อยได้ไหม ท่านหงหาตอบกลับอย่างรวดเร็วว่า เชิญผู้จัดการเฉินพูดได้เลย เฉินจื้อข่ายกล่าวอย่างเย็นชาว่า ตีมันให้ตายทั้งเป็น ได้ครับ ท่านหงหายิ้มตอบรับ จากนั้นจึงวางสายไป เจิงต้าเฉียนตกใจนั่งลงกับพื้น ตกลงชายหนุ่มคนนั้นเป็นใครกันแน่ ทำไมแม้แต่ผู้จัดการทั่วไปเฉินจึงเคารพมากขนาดนี้ เขาทนไม่ไหวจึงต้องรีบคลานไปหาเย่เฉิน เขาเอาแต่ก้มหัวบนพื้นแล้วขอร้องว่า ท่านอาจารย์เย่ได้โปรดปล่อยผมไปเถอะ ผมอาศัยอยู่ที่จินหลิงตั้งแต่เด็ก พ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนพ้องก็อยู่ที่นี่กันหมด หากไม่สามารถกลับมาได้อีกตลอดชีวิต แล้วผมจะมีชีวิตอยู่ไปทำไม เย่เฉินกล่าวอย่างเย็นชาว่า ในฐานะที่นายเป็นผู้จัดการของชองเซลิเซียน ฉันเชื่อว่าเฉินจื่อคายคงจะให้เงินนายไม่น้อย เงินเดือนของนายรวมกับโบนัสอย่างน้อยก็คงจะเกินสองล้าน ซึ่งมันก็คงทำให้นายมีชีวิตที่ดีในจินหลิง และถือว่าเป็นครอบครัวที่มีรายได้สูงเลยทีเดียว แต่เมื่อกี้นายทำตัวเป็นหมารับใช้ของหลิวหมิง แถมยังเอาพนักงานรักษาความปลอดภัยของชองเซลิเซียนมาช่วยเหลือหลิวหมิง เอาชนะแขกคนอื่นอีก แบบนี้ก็ต้องสมน้ำหน้าแล้วล่ะ หลังจากพูดจบ เย่เฉินจึงถามอีกครั้งว่า นายคงจะรู้นะว่า นายและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทุกคน ก็เป็นคนที่ชองเซลิเซียนว่าจ้างมาทั้งนั้น ชองเซลิเซียนจ่ายเงินจ้างคนมาให้บริการลูกค้าทุกคน นายเองก็ควรปฏิบัติตัวกับลูกค้าทุกคนให้มันเท่าเทียมกัน ทำไมนายถึงตอบสนองความต้องการของหลิวหมิงแค่คนเดียว แถมยังช่วยคนอื่นตีคนอื่นอีก นี่ถือเป็นการรับผิดชอบในหน้าที่ของพนักงานซองเซลิเซียนหรือเปล่า เจิงต้าเฉียนร้องไห้และกล่าวว่า ท่านอาจารย์เย่ ผมจะบอกคุณว่าผมคิดว่าหลิวหมิงมีภูมิหลัง จึงอยากเป็นเพื่อนกับเขาให้มากขึ้น นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงทำแบบนั้น ผมเองก็สับสนอยู่เหมือนกัน เย่เฉินหัวเราะอย่างเย็นชา <laughs> ผู้ใหญ่ก็ต้องรู้จักชดใช้ให้กับความสับสนของตัวเองทั้งนั้น ท้ายที่สุด เขามองไปที่ท่านหงหาพูดอย่างโกรธเคืองว่า หงหายังจะไม่เริ่มอีกเหรอ รออะไรกัน บทที่สามร้อยยี่สิบเจ็ด เมื่อท่านหงหาเริ่มเห็นเย่เฉินมีอารมณ์โกรธขึ้นเล็กน้อย เขาจึงรีบสั่งลูกน้องด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาว่า ตีมันให้แรง กลุ่มชายฉกรรจ์ก็ได้ยืนล้อมเจิงต้าเฉียน ต่างก็เตะต่อยและจนกระทั่งเขาแทบจะหมดลมหายใจจึงหยุดลง เจิงต้าเฉียนนอนอยู่บนพื้นร้องอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่เลวร้ายกว่านั้นถึงจะตามมา หงหากล่าวว่า ฉันให้เวลานายครึ่งวันให้การย้ายออกไปจากจินหลิง ถ้าพรุ่งนี้เช้าฉันยังเห็นแกในจินหลิงอีกแล้วก็ ฉันจะมาเอาชีวิตแกแน่ เจิงต้าเฉียนที่กำลังจะตายสำลักอย่างอ่อนแรงแล้วพูดว่า ท่านฮงฮา ท่านสามารถผ่อนผันให้กับผมสักสองวันได้ไหม ให้ผมรักษาอาการบาดเจ็บก่อนค่อยไป ออกไปรักษาตัวเองข้างนอกไป ท่านฮงฮาตะโกนอย่างเย็นชา โทรหาครอบครัวของนายซะ แล้วเรียกรถพยาบาลมาพานายออกไป เพียงแค่ไม่อยู่จินหลิง ต่อให้นายจะตายที่อื่นก็อย่ามาฝังศพที่นี่เด็ดขาด ไม่อย่างนั้นฉันจะขุดหลุมศพของนายออกมา เถ้ากระดูกของนายจะถูกยกขึ้นมา เจิงต้าเฉียนตกใจราวกับจะเป็นบ้า เขาชักอยู่ที่พื้นเป็นครึ่งค่อนวัน นี่มันโหดร้ายไปแล้ว รีบฆ่ามันให้สิ้นซาก ไม่อนุญาตให้กลับมา แม้แต่ขี้เถ้าก็ไม่ให้เอากลับมา ในตอนนี้เอง เจิงต้าเฉียนนั้นอยากจะตายเสียจริง แต่มันไม่มีทางอื่น เขารู้ตัวเองดีว่านี่เป็นการลงโทษของเขาอยู่ เฉินจื้อข่ายให้ตัวเขามารับผิดชอบที่ซองเซลิเซียนสปา เพื่อที่จะได้บริการลูกค้าให้ดี เพื่อให้ถูกใจลูกค้าแต่ละราย จึงให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของซองเซลิเซียนพยายามทุบตีลูกค้าท่านอื่น นี่เป็นการบกพร่องต่อหน้าที่อย่างร้ายแรง ยิ่งไปกว่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นยังไปหาเรื่องแขกคนที่เฉินจื้อข่ายนับถือเป็นอย่างมากอีก ไม่โดนเอาชีวิตก็ถือว่ากรุณามากแล้ว ดังนั้นเขาจึงทำได้แค่เพียงหยิบโทรศัพท์ออกมาด้วยท่าทีสั่นระริก โทรหาครอบครัวด้วยน้ำตา ให้คนในครอบครัวเรียกรถพยาบาลไปส่งเขารักษาที่ต่างเมืองที เมื่อเฉินต้าเฉียนถูกตัดสินแล้ว ท่านฮงฮาจึงหันไปมองเย่เฉินด้วยรอยยิ้ม ท่านเย่ ท่านต้องการให้ผมไปเช็คอินด้วยไหมครับ เย่เฉินส่ายหัวแล้วกล่าวว่า ไม่เป็นไร นายจัดการที่นี่ไป เดี๋ยวฉันจะเข้าไปข้างในเอง ท่านฮงฮาพยักหน้าอย่างรวดเร็ว พร้อมกับพูดว่า งั้นผมไม่ไปนะครับ ถ้าท่านเย่มีอะไรสามารถโทรหาผมได้ตลอดเวลาเลย เย่เฉินพยักหน้า จากนั้นมองไปที่เซี่ยวสู้หลันและตงหลังหลินแล้วพูดว่า พวกเราเข้าไปข้างในกันเถอะ สติของตงหลังหลินเพิ่งกลับมา มองไปที่ดวงตาของเย่เฉิน ดวงตาที่เต็มไปด้วยความรักและความน่าชื่นชมนี้ ผู้ชายคนนี้ก็เป็นแบบนี้แหละ ทุกท่าทางอิริยาบถที่ทำให้เขารู้สึกปลอดภัยอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ตราบใดที่เขาอยู่เคียงข้างก็รู้สึกอุ่นใจ แม้ฟ้าจะถล่มทลายลงมาก็ไม่ต้องกลัว ซองเซลิเซียนสปาเป็นน้ำพุร้อนส่วนตัวสไตล์ญี่ปุ่น ลูกค้าแต่ละท่านก็จะมีห้องส่วนตัว และทางด้านหลังห้องก็จะมีสนามหญ้าที่ครอบคลุมไปกว่า หนึ่งร้อย ตารางเมตร แถมยังมีบ่อน้ำพุร้อนส่วนตัวอยู่ในสนามหญ้านี้ น้ำในสระน้ำพุร้อนนี้มาจากต้นน้ำของน้ำพุร้อนใต้ดิน ที่ไหลลงต่อเนื่องเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งนั่นทำให้อุณหภูมิของน้ำนั่นพอเหมาะมากๆ เฉินจื้อข่ายรู้ว่าเย่เฉินจะมา จึงรีบจัดเตรียมคนของโรงแรม พวกเขาอัปเกรดห้องให้เป็นห้องสวีทชั้นเยี่ยม มีห้องนอนที่ใหญ่โตหรูหราถึงสองห้อง แม้แต่บ่อน้ำพุก็มีขนาดใหญ่กว่า ทิวทัศน์ก็สวยงามกว่า เมื่อเข้ามาในห้องเสี่ยวสู้หลันและตงหลังหลินชมวิวอยู่สักครู่ ความสุขจึงเพิ่มพูนขึ้นมาทันที ตงหลังหลินรีบเร้าเสี่ยวสู้หลัน สู้หลัน รีบไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำเร็ว แล้วลงไปแช่น้ำผ่อนคลายความเมื่อยล้ากันเถอะ อืม เสี่ยวสู้หลันเองก็มีความสุข เธอพยักหน้าตอบรับอย่างรวดเร็ว เดิมทีเย่เฉินอยากจะมีโอกาสเห็นความงามของภรรยาที่จะเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำ แต่ไม่คิดเลยว่าสองคนนั่นจะเข้าไป บทที่ สามร้อยยี่สิบแปด เมื่อเห็นดังนี้เขาก็รู้เลยว่า คงมีแต่สาวสวยสองคนที่จะได้ชื่นชมกันเองเท่านั้น ดังนั้นความหวังของเขาสูญไป ดังนั้นเย่เฉินจึงเดินเข้าไปอีกห้อง และเปลี่ยนเป็นกางเกงขาสั้นที่เขาเตรียมมา เนื่องจากเย่เฉินเปลี่ยนกางเกงอย่างรวดเร็ว เมื่อเขาออกมา จึงยังไม่พบสาวทั้งสองคน เย่เฉินจึงเดินไปที่ลานกว้าง แล้วค่อยๆเข้าไปในบ่อน้ำพุร้อนขนาดใหญ่ น้ำอุ่นๆค่อยไหลผ่านร่างกายของเขาอย่างช้าๆ เย่เฉินอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจออกมายาวๆ หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงฝีเท้าตามมา เสี่ยวสู่หลันและตงหลังหลินต่างก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้ว ทั้งสองเดินเข้ามาในลานกว้าง เย่เฉินหันกลับไปมอง ดวงตาก็สว่างขึ้น ชุดว่ายน้ำที่เสี่ยวสู่หลันใส่นั้นค่อนข้างมิดชิด แต่ก็แสดงให้เห็นรูปร่างอันสมบูรณ์ของเธอ ขาที่เรียวยาว ผิวขาวสว่าง ทั้งหมดนี้ทำให้ใจของเย่เฉินนั้นรุ่มร้อน และตงหลังหลินที่ดูโดดเด่นยิ่งกว่านั้น แม้ว่าหมาลั่นจะห้ามไม่ให้เสี่ยวสู้หลันใส่บิกินี่ แต่ตงหลังหลินนั้นกลับใส่ชุดบิกินี่สีชมพูแป้นซะนี่ บิกินี่นี้ปกปิดแค่ส่วนสำคัญแต่โชว์ส่วนอื่นๆ ซึ่งนั่นทำให้ไม่มีใครสามารถมาเทียบรูปร่างเธอได้ รูปร่างของเธอนั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าเสี่ยวสู้หลัน ต่างสวยงามไม่แพ้กัน แต่ด้วยการแต่งกายที่โดดเด่นกว่า ทำให้ดูเร่าร้อนมากขึ้น ซึ่งนั่นทำให้เสี่ยวสู้หลันนั้นโดนแย่งซีนไปเลย เมื่อเห็นการจ้องมองที่แปลกประหลาดและดูน่าทึ่งของเย่เฉิน ตงหลังหลินยิ้มอย่างมีเสน่ห์ออกมา จากนั้นก็มองดูแววตาของเขาที่เต็มไปด้วยความรัก ดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความใจกล้าและความขี้อาย เย่เฉินมองเห็นสิ่งที่อ่อนโยนนี้ราวกับน้ำ อีกทั้งยังมีแววตาที่ดูร้อนแรง นั่นทำให้หัวใจของเขานั้นเต้นแรงโดยไม่รู้ตัว แต่เขาทำได้เพียงแสร้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ และรีบถอนสายตาอย่างรวดเร็ว เพราะหนึ่งเกรงว่าจะไม่สามารถควบคุมตนเองได้ และในใต้น้ำนั้นได้แสดงให้เห็นถึงรูปร่างที่แท้จริงของเคส อย่างที่สองก็กลัวว่าเซี่ยวสู้หลันจะเห็น หญิงทั้งสองบิดเอวอย่างเป็นธรรมชาติ เดินเข้ามาราวกับนางแบบ ในสายตาของเย่เฉินนั้น มันเป็นเหมือนกับการเดินแบบชุดชั้นในที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียว จากนั้นทั้งสองก็เดินมาถึงด้านข้างของน้ำพุร้อน ก้าวขาที่เรียวขาวทั้งสองลงไปในน้ำ นี่เป็นครั้งแรกที่เสี่ยวสู้หลันใส่ชุดว่ายน้ำต่อหน้าสามีของเธอ เธอจึงรู้สึกเขินอายเล็กน้อย ดังนั้น เธอจึงพาตงหลังหลินนั่งห่างออกมาจากเย่เฉินประมาณ สองสาม เมตร แล้วคุยเรื่องราวต่างๆกับเพื่อนของเธอ แต่ในใจของตงหลังหลินนั้นชัดเจนมากกว่าอยู่ที่ตัวเย่เฉิน หล่อนบางครั้งก็สนใจ บางครั้งก็ไม่ได้สนใจในสิ่งที่เสี่ยวสู้หลันพูด บ้างก็แอบเหลือบตามองไปที่เย่เฉินอย่างลับๆเป็นพักๆ เพื่อที่เย่เฉินจะไม่ต้องให้ภรรยาของเขาเห็น เขาจึงหันหลังให้ แล้วหลับตานอนที่บ่อน้ำพุร้อน หญิงสาวสองคนกำลังคุยกันอยู่ แต่เนื่องจากการแช่น้ำพุร้อนทำให้ร่างกายได้ผ่อนคลาย นั่นจึงทำให้ทั้งคู่เกิดอาการง่วงขึ้น เสี่ยวสู้หลันช่วงนี้จะรู้สึกเหนื่อยง่ายมากๆ อาจจะเป็นเพราะมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายไปหมด แถมบริษัทก็เพิ่งเปิดใหม่ มีงานวุ่นวาย นั่นจึงทำให้เธอรู้สึกหมดแรง อีกทั้งในเวลานี้น้ำพุร้อนก็ได้โอบล้อมร่างกายเธอ ทำให้รู้สึกเหนื่อยอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่นานนัก เธอก็รู้สึกง่วงนอน จากนั้นสิบนาทีต่อมา จากนั้นสิบนาทีต่อมา เธอใช้ผ้าขนหนูที่อยู่ริมบ่อน้ำพุมาปูไว้ด้านข้างแล้วค่อยๆหลับไป ส่วนเย่เฉินในขณะนี้ก็กำลังนอนหลับตาพักอยู่ จากนั้นร่างก็ได้รับรู้ถึงการเคลื่อนไหวของน้ำที่เข้ามา เขาจึงลืมตาขึ้น เห็นร่างกายที่ขาวและนิ่มนวลของตงหลังหลินมาอยู่ข้างกายเขาแล้ว เย่เฉินกำลังจะพูดออกมา แต่ตงหลังหลินกลับยื่นนิ้วออกมาปิดปากของเขาไว้ พร้อมกับกระซิบว่า สู้หลันหลับไปแล้ว อย่าปลุกให้เธอตื่นเลย เย่เฉินมองไปที่เสี่ยวสู้หลัน พอแน่ใจว่าเธอหลับไปแล้วจริงๆ ก็ถอนหายใจออกมาและพูดด้วยน้ำเสียงต่ำว่า พวกเราไม่ควรสนิทชิดเชื้อกันขนาดนี้ โดยเฉพาะตอนที่อยู่ต่อหน้าเสี่ยวสู้หลัน สู้หลันหลับไปแล้ว ต้องหลังหลินยิ้มและพูดอย่างมีหลงไหลว่า ฉันก็แค่อยากขอบคุณเท่านั้นเอง เรื่องเมื่อกี้ที่เกิดขึ้น คุณได้ช่วยชีวิตคนไว้อีกแล้ว บทที่สามร้อยยี่สิบเก้า เพื่อเผชิญหน้ากับคำสารภาพของตงหลังหลิน เย่เฉินก็พูดอย่างเฉยเมยกลับไปว่า ไปพบคนเลวพอดิบพอดีนะ ก็แค่จัดการให้เป็นระเบียบ เธออย่าเก็บไปคิดเลย ตงหลังหลินกล่าวอย่างจริงจังว่า ถ้าอย่างนั้นก็รู้สึกขอบคุณนายเป็นมากๆเลย ท้ายสุดตงหลังหลินก็ขยับไปนั่งข้างเย่เฉิน ยื่นมือออกมากอดแขนของเย่เฉินไว้ในอ้อมแขนของเธอ ทั้งสองสวมเสื้อผ้าน้อยชิ้น แขนของเย่เฉินก็สัมผัสได้ถึงผิวอันเนียนนุ่มในทันที ร่างกายของเย่เฉินรู้สึกตึงเครียดทันที รีบพูดออกไปว่า หลังหลิน อย่าทำแบบนี้ เดี๋ยวสู้หลันเห็นเข้า ตงหลังหลินยิ้มออกมาแล้วพูดว่า งั้นสู้หลันก็ไม่เห็น ก็แปลว่าไม่ได้ทำงั้นสิ ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น เย่เฉินกล่าวอย่างช่วยไม่ได้ ตงหลังหลินกอดแน่นขึ้นกว่าเดิม พร้อมกับพูดว่า ก็ฉันอยากกอด ถ้าสู้หลันเห็นก็จะดีมาก จากนั้นพวกนายก็จะหย่ากัน แบบนี้นายจะได้มาคบกับฉันไง เย่เฉินถามอย่างชอบธรรมว่า เธอทำแบบนี้ได้กันยังไงกัน เธอเป็นเพื่อนสนิทของสู้หลันนะ ตงหลังหลินก็ตอบอย่างจริงจังว่า ฉันรู้ว่าคุณกับสู้หลันไม่ได้แต่งงานกันเพราะความรัก แต่แต่งกันเพราะปู่ของหล่อนให้ทำ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอต้องยอมแต่งงานกับคุณ และฉันก็รู้ด้วยว่าพวกคุณสองคนไม่ได้มีอะไรคืบหน้าทั้งนั้น ไม่มีความสัมพันธ์เชิงสามีภรรยากัน เมื่อพูดถึงตรงนี้ ตงหลังหลินก็อดพูดด้วยอารมณ์ไม่ได้ว่า ไหนๆพวกคุณก็ไม่ได้มีอะไรเป็นสามีภรรยากันจริงๆแล้ว ทำไมถึงยังยื้ออีกฝ่ายอยู่ได้ รีบๆหย่าและไปตามหารักแท้ของตัวเองกันได้แล้ว มันไม่ดีกว่าหรือ มันจะไม่ได้ต้องเสียเวลาใครทั้งนั้น เย่เฉินโบกมือไปมา ความรู้สึกที่ฉันมีต่อสู้หลัน เธอไม่เข้าใจหรอก ตงหลังหลินถาม งั้นความรู้สึกที่ฉันมีให้คุณล่ะ คุณเข้าใจไหม เย่เฉินพยักหน้าแล้วพูดอย่างจริงจังว่า ฉันเข้าใจ แต่ฉันตอบรับเธอไม่ได้ ขอโทษ ทำไมกันล่ะ ตงหลังหลินพูดอย่างน้อยใจว่า ทำไมคุณถึงยอมแต่งทั้งๆที่ไม่มีความจริงอะไรทั้งนั้น อีกทั้งยังไม่เต็มใจที่จะปล่อยการแต่งงานนี้ไป แล้วไปตามหารักแท้ล่ะ เย่เฉินกระซิบว่า ครั้งที่แล้วฉันก็พูดชัดเจนกับเธอแล้วนะ เราสองคนไม่เหมาะสมกัน ถึงแม้ว่าฉันกับสู้หลันจะหย่ากัน พวกเราก็คบกันไม่ได้หรอก ยิ่งไปกว่านั้น ฉันไม่มีท่าทางหย่ากับสู้หลันแน่นอน เธออย่ามาเสียเวลากับฉันเลย มันไม่มีความหมายอะไรหรอก ตงหลังหลินตะคอกกลับมาว่า เสียเวลาฉันก็จะเต็มใจ เพราะฉันชอบคุณ เย่เฉินพูดอย่างช่วยไม่ได้ว่า เธอนี่มันโง่จริงๆ แทนที่จะมาเสียเวลากับฉัน ไปคบหาผู้ชายคนที่ยังไม่แต่งงาน ที่ยังไม่มีแฟน ไม่ดีกว่าเหรอ ดวงตากลมโตของตงหลังหลินนั้น มีน้ำปกคลุมอยู่ เธอสำลักน้ำลายและพูดว่า เย่เฉิน ทั้งหัวใจของฉันมีแต่คุณ ตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณช่วยฉันไว้ ฉัน ฉันก็ตกหลุมรักคุณเข้าให้แล้ว หลังจากผ่านหลายสิ่งหลายอย่างมาถึงตอนนี้ ฉันก็เริ่มรักคุณมากขึ้นจนงอหัวไม่ขึ้นแล้ว ขณะที่พูดใบหน้าของเธอก็แดงระเรื่อ พูดอย่างจริงจังว่า เมื่อคืนฉันก็ฝันถึงคุณด้วย ฝันถึงฉันเหรอ เย่เฉินถามด้วยความประหลาดใจ ฝันว่าอะไรงั้นเหรอ ตงหลังหลินกล่าวว่า ฉันฝันว่านายกับฉันไปตระกูลตง พวกเราแต่งงานกัน จากนั้น จากนั้นอะไร เย่เฉินถาม ตงหลังหลินหน้าแดงและพูดพึมพำว่า จากนั้นฉันก็มีลูกชายตัวอ้วนน่ารัก เย่เฉินเมมปากและกล่าวว่า ความฝันนั้นตรงข้ามกับความเป็นจริง ตงหลังหลินกล่าวในทันที หรือจะมีลูกสาวก็ได้นะ ฉันก็ชอบเหมือนกัน เมื่อเห็นท่าทีที่จริงจังของตงหลังหลิน เย่เฉินปวดศีรษะจริง เย่เฉินจึงต้องตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า หลังหลิน พวกเราเป็นแบบนั้นไม่ได้จริงๆ เธอไม่เคยเข้าใจฉันเลย ดวงตาของตงหลังหลินนั้นดูขุ่นมัวเล็กน้อยและพูดว่า เข้าใจก็ค่อยๆเข้าใจก็ได้ ถึงแม้ว่าคุณกับสู้หลันไม่หย่ากันก็ไม่เป็นไร ฉันจะแอบรักคุณต่อไป แอบรักคุณไปตลอดชีวิตของฉัน ฉันเต็มใจ บทที่สามร้อยสามสิบ เย่เฉินพูดอะไรไม่ออก สิ่งที่ตงหลังหลินได้พูดออกมานั้น สิ่งที่ตงหลังหลินพูดออกมานั้น คือการที่เธอเต็มใจยอมทำเพื่อคนรักงั้นเหรอ แต่เรื่องแบบนี้เขาจะไปรับปากได้ยังไงกัน ก่อนอื่นเลย เขานั้นจริงใจกับเสี่ยวสู้หลัน ตอนนั้นที่ปู่ของเธอให้แต่งงาน แม้ว่าตอนนั้นเธอจะไม่เต็มใจเป็นอย่างมาก แต่ท้ายที่สุด เธอก็ตอบตกลงไป และแม้ว่าทุกคนในครอบครัวจะหัวเราะเยาะหรือถากถางตนเองเท่าไร แต่เสี่ยวสู้หลันก็ไม่เคยที่จะดูถูกตนเองเลย ยิ่งไปกว่านั้นหลังจากที่คุณป้าหลี่ป่วยและเข้าไปที่สถานสงเคราะห์แล้ว เธอก็ได้ช่วยชีวิตอย่างสมถะภายใต้หมาลั่น ยืมเงินให้ตัวเอง อีกทั้งยังไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับคุณป้าหลี่อีก เย่เฉินจะไม่มีวันลืมความเมตตานี้ แล้วเขาก็ไปตอบตกลงให้ตงหลังหลินมาเป็นคนรักของเขาได้อย่างไรกัน ในขณะนั้นเอง ร่างกายของเสี่ยวสู้หลันก็ขยับไปมา เย่เฉินนั้นตกใจ รีบเอาแขนของเขาออกจากอ้อมกอดของตงหลังหลินทันที เมื่อตงหลังหลินมองไปที่เสี่ยวสู้หลัน และเห็นว่าเธอยังไม่ตื่น จึงใช้เวลานี้ รีบยื่นหน้าเข้าไปที่ปากของเย่เฉิน และบรรจงจูบลงไปที่ริมฝีปากของเขา การสัมผัสนั้นช่างละเอียดอ่อนเสียจริง สติของเย่เฉินนั้นไม่กลับมา ตงหลังหลินนั้นหน้าแดงและได้ว่ายน้ำออกไปแล้ว เย่เฉินเห็นเสี่ยวสู้หลันกำลังจะตื่น จึงไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้ เสี่ยวสู้หลันบิดเอวและลืมตาขึ้นมาพร้อมกับถอนหายใจ ไอ้ยา แช่น้ำร้อนนี่มันสบายจริงๆเลย ความเหนื่อยล้าที่มีช่วงนี้ก็บรรเทาลงไปได้เยอะเลยทีเดียว เมื่อพูดจบ เธอก็เห็นหน้าของตงหลังหลินนั้นดูแดงๆ จึงถามว่า หลังหลิน น้ำพุร้อนก็ไม่ได้ร้อนลวกขนาดนั้น ทำไมเธอถึงหน้าแดงจังเลย ตงหลังหลินลูบที่ใบหน้าของเธอ เธอยิ้มแล้วพูดว่า น้ำพุร้อนก็ไม่ร้อนหรอก แต่ด้านข้างของฉันมีสาวสวยอยู่ทั้งคน ฉันเลยรู้สึกร้อนเมื่อเห็นเธอน่ะ เมื่อพูดจบ หล่อนก็ยื่นมือไปที่เสี่ยวสู้หลัน เสี่ยวสู้หลันนั้นหลบอย่างรวดเร็ว ตงหลังหลินเลยรีบควักน้ำใส่เธอ ทั้งสองต่างสาดน้ำใส่กันไปมา ร่างของตงหลังหลินนั้นดูอวบอิ่มมากขึ้นกว่าเดิม บวกกับการเคลื่อนของร่างกายไปมา ดูเหมือนว่าเย่เฉินนั้นจะวิงเวียนศีรษะซะแล้ว อีกทั้งเสี่ยวสู้หลันที่อยู่ด้านข้างก็ไม่ได้น้อยหน้าเลย มันช่างเป็นทิวทัศน์ที่สวยงามน่ามองซะเหลือเกิน เย่เฉินรับรู้ถึงความเร่าร้อนแผ่วซ่านของร่างกายเขา เพื่อที่จะสงบสติอารมณ์ของเขา เขาจึงดำน้ำลงไปเพื่อที่จะไม่ต้องมองสองสาวนี้อีก ตงหลังหลินเห็นเช่นนี้จึงจงใจแกล้ง เฮ้ เย่เฉิน ทำไมนายถึงเอาหัวจุ่มน้ำแล้วล่ะ ไม่กลัวสำลักน้ำเหรอ เย่เฉินที่อยู่ใต้น้ำเป่าฟองออกมา พร้อมเงยหน้าขึ้น แล้วพูดว่า ฉันแช่เสร็จแล้ว พวกเธอสองคนแช่กันต่อไปเลย เดี๋ยวฉันจะหาเครื่องดื่มมาให้ เซี่ยวสู้หลันพูดว่า ดีเลย ฉันกำลังหิวน้ำอยู่พอดี เย่เฉิน ฝากเอาโค้กมาให้กระป๋องหนึ่งสิ เย่เฉินพยักหน้า โอเค ตงหลังหลินเลยพูดอย่างรีบร้อนว่า งั้นฉันขอสไปซ์แช่น้ำแข็ง โอเค เย่เฉินตอบรับ รีบลุกขึ้นและหนีออกไปจากน้ำพุร้อนนี่ สาวสวยสองคนนั้น คนหนึ่งคือภรรยาของเขา อีกคนก็คือคนรักของเขา แถมเสื้อผ้าก็ใส่น้อยชิ้นซะจริง กลัวว่าถ้าอยู่นานกว่านี้เขาจะทนไม่ไหวแล้วนะสิ ตอนนี้เสี่ยวสู้หลันยังไม่ต้องการจะเป็นสามีภรรยากันแบบแท้จริง ถึงแม้ว่าตงหลังหลินจะรักตัวเองมาก แต่ตัวเองก็ยอมทำเพื่อสามีคนอื่น นั่นทำให้หล่อนไม่สามารถทำอะไรเธอได้ ดังนั้น สองคนนี้สำหรับเย่เฉินแล้ว คือ ได้แต่มองไม่สามารถจับต้องได้ แบบนี้เห็นมาเยอะแล้ว ไม่เพียงแต่ทำร้ายร่างกาย แต่ยังทำร้ายจิตใจกันอีกด้วย
เพื่อให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่าน คอมเมนต์สิ่งที่ท่านได้จากเรื่องนี้ และเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยครับ